เมื่อปี 54 น้ำท่วมหมู่บ้านทั่วบางบัวทอง น้ำมันจะท่วมไปหมดเลย มันก็จะขึ้นมาตามท่อตามอะไรในลักษณะนี้ป้องกันไม่ได้เลย ปีนี้เราก็เลยมีความกังวลว่ามันจะเหมือนปี 54 ผมได้ดูข่าวเกี่ยวกับเขื่อนเจ้าพระยา เราก็มีความกังวลว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะรับน้ำได้จริง จะหน่วงน้ำไว้ได้จริงไหม
สถานการณ์น้ำหลากปี 2567 สาเหตุหลักๆก็คือเป็นมรสุมแล้วก็เป็นในลักษณะของพายุนะครับ หากมรสุมหรือพายุเข้ามาใต้เขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็จะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำหลากในแม่น้ำปิงวังยมน่าน ปริมาณน้ำก็จะไหลรวมกันที่จังหวัดนครสวรรค์ที่แม่น้ำเจ้าพระยา จะเห็นว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาก็ครอบคลุมหลายจังหวัดตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา รวมถึงปริมณฑลและกรุงเทพ อาคารแห่งเดียวที่มีอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ก็คือเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งอยู่บริเวณกลางๆของแม่น้ำ เขื่อนเจ้าพระยาไม่ใช่เขื่อนเก็บกักน้ำที่จะมีความจุขนาดใหญ่รองรับอยู่ด้านหน้า ไม่เหมือนกับเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนเจ้าพระยานะครับก็จะทำหน้าที่ในการทดยกระดับน้ำจะเห็นว่าจะมีบานในการปรับควบคุมน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถยกน้ำขึ้นทดน้ำเข้าระบบฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งทางด้านจังหวัดลพบุรีฝั่งตะวันออกก็จะมีคลองชัยนาทป่าสักแล้วก็คลองมหาราชที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งขวาก็จะมีแม่น้ำน้อยแม่น้ำท่าจีนเป็นต้น ในกรณีที่ปริมาณน้ำมามากเนี่ยนะครับ เขื่อนเจ้าพระยาก็สามารถยกระดับเหนือเขื่อนขึ้นเพื่อชะลอหน่วงน้ำไว้ ในช่วงที่ผ่านมาบางช่วงเวลาสามารถผันได้ถึง 400-500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงสามารถควบคุมการระบายน้ำด้านท้ายให้น้อยที่สุด ในช่วงพีคที่ผ่านมาควบคุมไว้สูงสุดที่ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ในส่วนของเขื่อนเจ้าพระยานะครับก็จะมีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำฝนน้ำท่าจากกรมอุตุแล้วก็สสน.นะครับ ก็จะมีการประเมินว่าสถานการณ์น้ำท่าจะไหลรวมมาในลักษณะปริมาณเท่าไหร่ โดยการเฝ้าระวังที่บรรพตพิสัยที่สถานีแม่น้ำปิงที่เรียกว่า P17 แล้วก็ที่แม่น้ำน่านที่สถานีเรียกว่า N67 ที่อำเภอชุมแสง ประกอบกับเฝ้าระวังที่สถานีที่จังหวัดนครสวรรค์บริเวณค่ายจิรประวัติที่เรียกว่าสถานีวัดน้ำที่ C2 ตัวนี้ก็จะนำมาประเมินในการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาครับ ในการบริหารจัดการน้ำหลากเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายหน่วยงาน ซึ่งตั้งเป็นศูนย์ส่วนหน้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ 12 โครงการส่งน้ำและรักษาเขื่อนเจ้าพระยากรมชลประทาน แล้วก็สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ในส่วนนี้ก็จะบริหารกันในรูปของคณะทำงาน แล้วก็ศูนย์ส่วนหน้าในการควบคุมบังคับการทดน้ำผ่านน้ำเข้าระบบ แล้วก็ระบายน้ำด้านท้ายให้น้อยที่สุดครับ จากการดำเนินการของเขื่อนเจ้าพระยาเริ่มใช้งานตั้งแต่ปี 2500 นะครับ ปัจจุบันก็ดำเนินการใช้งานมาแล้ว 67 ปี ตัวเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยครับก็จะมีการบำรุงรักษาการซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำหลาก ตัวเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าพระยาเนี่ยครับมีเจ้าหน้าที่ที่สแตนบายอยู่ 24 ชั่วโมงในการควบคุมบังคับน้ำแล้วก็มีในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นระบบโทรมาตรต่างๆ ระบบปิดเปิดบานอัตโนมัติต่างๆ เข้ามาช่วย ก็ขอให้ทุกท่านทุกภาคส่วนได้มั่นใจในตัวเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ที่จะบริหารจัดการควบคุมบังคับน้ำเพื่อลดผลกระทบ ทุกพื้นที่ให้มากที่สุดครับ